กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกๆท่านนะครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับพระเครื่องรางของขลังกับกระผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ก็เอานำพระสวยๆนะครับมาฝากพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเมมเบอร์แล้วก็เดี๋ยวไลน์จะเด้งขึ้นนะครับแอดมา เพิ่มเพื่อนมานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0647561169 นะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกนะครับผม ชิ้นแรกองค์แรกนะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับ พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับจะขออนุญาตซูมนิดหนึ่งนะฮะนี่ครับผม พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อสวยนะครับ เนื้อสวยๆมันๆแบบนี้ฮะนี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ สวยๆมันๆแบบนี้ครับนี่ครับผม พร้อมกรอบนะครับพร้อมกรอบพร้อมห้อยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อออกมะขามเปียกนะครับ ส่องดูเห็น แร่เม็ดแร่มะขามนะครับนี่ครับเนื้อเปียกเนื้อนุ่มแบบนี้ฮะ นะครับผม พี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้ผมเปิดไว้800นะครับ ซุ้มกอพร้อมกรอบนะครับ800 บาทนะครับ อันนี้องค์ที่1นะครับผมองค์ที่1นะครับ องค์ที่2ครับ องค์นี้ก็สวยนะครับเห็นหน้าตาลำไรครับผม <coughs> เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะครับเนื้อหนุกนุ่มครับนี่ครับ เนื้อหนึกนุ่มนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับก็จะมีรอยขึ้นรอยปาดแบบนี้เลยนะครับ เอา800นะครับองค์ที่2นี้ก็เอา800นะครับผม ชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยครับ เบอร์ 0647561169 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับนี่ครับผม เป็นพิมพ์ใหญ่ครับอันนี้ก็พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพิมพ์ใหญ่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ800เหมือนกันครับ800เหมือนกันนะครับ800 บาทนะครับ ต่อไปนะครับมาดูพระร่วงครับ พระร่วงสนิมแดงนะครับ นี่ครับสนิมแดงหนาๆนะฮะไข่หนาๆแบบนี้ฮะ <coughs> ปิดทองสวยงามนะครับนี่ครับสวยมีหน้ามีตานะครับ พระร่วงประธานพรนะครับสุโขทัยนะฮะพระร่วงหลังล่างปืนนะครับ <coughs> นี่ครับสนิมแดงหนาๆนะออกสีออกเลือดนกแบบนี้เลยนะฮะ สีออกเลือดนกแบบนี้เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ องค์ที่1นะครับนี่องค์ที่1นะครับเปิดไว้ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่2ครับ องค์ที่2นี่ก็สวยนะครับ ครับผม มีแตกใยแมงมุมเก่าๆนะฮะแตกใยแมงมุมเก่าๆองค์นี้จะออกสี ค้ำๆหน่อยครับ ออกสีค้ำๆหน่อยนะครับ นี่ฮะส่องดูจะเห็นแตกใยแมงมุมแบบนี้เลยนะครับ เนื้อสวยๆจัดจ้านนะฮะนี่ครับ เอา 1,500 เหมือนกันนะครับเปิดไว้ 1,500 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่3ครับผมต่อไปองค์ที่3นี่ครับผมองค์ที่3ก็สวยนะครับ องค์นี้จะไข่หนานะครับผมนี่ครับ ส่องดูตามซอกนะครับสวยมีหน้ามีตานะครับ สวยมีหน้ามีตาแบบนี้เลยนะครับ หลังปืนแบบนี้ครับผมด้านหลังนะครับ ส่องดูมีเสน่ห์ดีนะฮะมีเสน่ห์ดี นะครับไข่หนาๆแบบนี้ครับผมเอา 1,500 นะครับ 1,500 บาทนะครับผม ชอบก็แอดไลน์มาได้เลยครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่4ครับ อันนี้องค์ที่4นะครับ จะบอกว่าเดี๋ยวนี้ผม มีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วนะครับ ปลายทางก็บวก50 บาทนะครับบวก50 บาท นะครับจะซื้อกี่องค์ก็ได้ครับบวก50 บาทนะครับ อันนี้องค์ที่4นะครับผมองค์ที่4นะครับ ถ้าโอนก็ส่งฟรีนะครับถ้าโอนก็ส่งฟรีนะครับอันนี้องค์ที่4นะครับองค์ที่4นะครับ <coughs> ต่อไปองค์ที่5ครับ องค์ที่5ครับ อันนี้เป็นประธานพรนะครับพิมพ์ประธานพรนะครับ องค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่5นะครับ เอา 1,500 บาทเหมือนกันนะครับ 1,500 บาทนะครับชอบแอดไลน์มาได้เลยครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปเป็นพระร่วงเป็นพระหูยานนะครับพระหูยานลพบุรีสนิมแดงนะครับ นี่ครับ สวยนะครับสนิมแดงชุดนี้ก็สวยนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลัง นะครับ เอา 1,500 เหมือนกันนะครับพี่ๆนะครับ อันนี้องค์ที่1นะครับพระหูยานองค์ที่1 1,500 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่2ครับ องค์ที่2นี้ก็สวยนะครับนี่ สวยคนละแบบนะครับแล้วแต่ชอบนะครับ ก็เอา 1,500 บาทนะครับ ผม หรือแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่2นะครับต่อไปองค์ที่3ครับอันนี้องค์ที่3นี่ครับองค์ที่3นี่ก็สวยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้องค์ที่3นะครับผม เอา 1,500 เหมือนกันนะครับหูยานนะครับ 1,500 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่4ครับ ครับผม สนิมแดงนะครับสนิมแดงนะฮะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ หูยานลพบุรีนะครับศิลปะสวยนะครับมีหน้ามีตาแบบนี้เลยนะครับ สวยหน้าตาคมชัดนะฮะ 1,500ครับผม 1,500 บาทนะครับ ชอบแอดไลน์มานะครับ0647561169ครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับมาดูพระเนื้อดินหลวงพ่อปานกันบ้างครับ องค์ที่1นะครับนี่ครับมีผงนะครับมีผงอุดอยู่นะฮะ องค์ที่1เป็นพิมพ์ขี่ไก่ เขาเรียกเหยียบไก่เบรกนะครับนี่ครับผม ไก่สามเส้นนะครับไก่สามเส้นนะครับนี่ เอา800นะครับหลวงพ่อปานอันนี้องค์ที่1นะครับ800 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่2ครับจะขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับ องค์ที่2นะครับอันนี้น่าจะเป็นเม่นนะฮะ ขี่เม่นนะครับ นี่ครับเนื้อแห้งๆเก่าๆนะครับ ผงอุดก็ยังอยู่นะครับผงอุดก็ยังอยู่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้ก็เอา800ครับผม องค์ที่2นะครับ ต่อไปองค์ที่3ครับ องค์ที่3เป็นพิมพ์ขี่ครุฑนะครับ นี่ครับผงอุดนะครับผงอุด องค์นี้ก็สวยนะครับเนื้อแห้งนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับ พิมพ์ขี่ครุฑครับผม800นะครับ ต่อไปองค์ที่4ครับ ต่อไปองค์ที่4อันนี้ขี่เม่นนะครับองค์ที่4นะครับ องค์นี้ก็มีผงนะครับนี่ครับ เนื้อออกแดงๆนะฮะเนื้อออกแดงๆนะครับ องค์นี้ก็เอา800 บาทนะครับผม800 บาทครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไป องค์ที่5ครับพิมพ์ขี่ไก่ครับ องค์ที่5พิมพ์ขี่ไก่นะครับ อันนี้ผงอุดตรงนี้นะฮะนี่ครับผม สวยนะครับสวยทุกองค์เลยสวยทุกองค์เลยนะครับ ชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่6ครับองค์800นะครับหลวงพ่อปานนะครับอันนี้องค์ที่6พิมพ์ขี่หนุมานนะฮะ ปลายทางเก็บ5บวกเพิ่ม50 บาทนะครับ นี่ครับผม ถ้าโอนก็ส่งฟรีนะครับ อันนี้หนุมานครับผมองค์ที่6นะครับ800นะครับ ต่อไปองค์ที่7ครับ องค์ที่7นะครับ นี่ก็สวยนะครับนี่ก็สวยนะครับ ในองค์ที่8ครับผม800 บาทนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่9พิมพ์ขี่ไก่ครับองค์ที่9นะครับ นี่ผงอุดแบบนี้เลยนะฮะผมอุดสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ นะครับ800ครับ ต่อไปนะครับต่อไปองค์ที่10องค์ที่10ก็เป็นพิมพ์ขี่เม่นนะฮะ อันนี้องค์ที่10นะครับผมเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ800ครับ ต่อไปนะครับ11ครับ11นี่เป็นพิมพ์ขี่ปลาหมอนะฮะ นี่ครับผม800บาทครับ ต่อไป12 12นี่ก็ขี่ปลาหมอนะครับผมองค์นี้ก็เอา800ครับ13นะครับนี่ครับขี่ปลาหมอเหมือนกันฮะ13นะครับ800บาทนะครับ โอ้ต่อไปองค์ที่14นะครับเป็นพิมพ์ขี่เม่นนะฮะ เนื้อจัดๆมันๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อจัดๆมันๆแบบนี้นี่อุดผงแบบนี้ฮะ อุดผงแบบนี้นะครับผม800นะครับองค์ที่ ต่อไปนะครับต่อไป อันนี้เป็นพิมพ์ขี่ครุฑครับผมพิมพ์ขี่ครุฑนะฮะ ผงอุดยังอยู่ทุกองค์นะครับผงอุดยังอยู่ทุกองค์800บาทครับผม ต่อไปนะครับ พิมพ์ขี่ครุฑหลังยันครับผมอันนี้นะฮะ พิมพ์ขี่ครุฑหลังยันองค์นี้ก็เอา800นะครับ ต่อไปนะครับหลวงพ่อปานมีหลายองค์นะฮะอันนี้เป็นพิมพ์ขี่ครุฑผีเสื้อครับ อันนี้จะเป็นเลี่ยมจับขอบกันน้ำนะฮะ เลี่ยมจับขอบกันน้ำนะครับสวยๆแบบนี้เลย800บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพิมพ์ขี่หนุมานนะครับ อันนี้พิมพ์ขี่หนุมานนะครับเนื้อสวยๆแบบนี้ฮะ นะครับ800เหมือนกันนะครับ รายการต่อไปพิมพ์ขี่ครุฑผีเสื้อครับนี่ครับขี่ครุฑผีเสื้อนะครับองค์นี้ก็เอา800นะครับนี่ เนื้อเก่าๆมันๆจัดจ้านแบบนี้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปพิมพ์ขี่นกครับอันนี้พิมพ์ขี่นกนะฮะ พิมพ์ขี่นกนะครับ นะครับ800บาทครับ ต่อไปนะครับต่อไปนะครับ พิมพ์ขี่ไก่ครับ นี่ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็เอา800นะครับ ต่อไปนะครับผมหลวงพ่อปานมีหลายองค์นะฮะ อันนี้ขี่ปลานะครับผม800บาทเหมือนกันฮะ ต่อไปนะครับรายการต่อไปพิมพ์ขี่ไก่ครับนี่ครับ ขี่ไก่เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ขี่ไก่เนื้อสวยเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็เอา800นะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับผม เป็นพระเปิมนะครับเนื้อออกเขียวมอยนะฮะนี่ครับ เนื้อเขียวมอยแห้งๆแบบนี้เลยนะครับพระเปิมลำพูนนะครับ อันนี้องค์ที่1ครับเอา800บาทองค์ที่1นะครับ ต่อไปองค์ที่2เป็นเนื้อสีพิกุลนะครับเนื้อขาวๆนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับโพเด้งๆนะครับ เนื้อแห้งทุกองค์นะฮะเนื้อแห้งๆแบบนี้ฮะ800บาทครับองค์ที่2นะครับ ต่อไปองค์ที่3ครับอันนี้องค์ที่3นะครับ องค์ที่3นี่ก็สวยนะครับนี่ครับ องค์ที่3นี่ก็สวยนะฮะ หน้าตาสวยคมชัดนะครับ เนื้อออกเขียวมอยนะครับมีหมัดไฟนะฮะนี่ครับผม ก็เอา800บาทนะครับพระเปิมนะครับองค์ที่3นะครับต่อไปองค์ที่4ครับอันนี้องค์ที่4ครับ องค์ที่4นี่ก็สวยนะครับนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ800ครับผม ต่อไปนะครับต่อไป เนื้อแดงครับพระเปิมนะครับ เนื้อแดงองค์นี้สวยนะครับมีหน้ามีตานะครับกุดอนแก้วนะครับ องค์นี้ก็เอา800นะครับผม800บาทครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปพระสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้เอา800นะครับนี่ครับ มีลงรักเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ800บาทครับ องค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับ เนื้อมันๆดีนะเนื้อมันๆหนึกนุ่มนะครับ มันๆหนึกนุ่มแบบนี้เลยนะครับองค์นี้ก็เอา800นะครับ ต่อไปนะครับองค์ต่อไป อันนี้ก็800ครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้ก็พิมพ์ใหญ่อีกองค์หนึ่งฮะ องค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับ องค์นี้ก็เอา800บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไป วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย อันนี้เอา1,200แล้วกันนะครับ1,200นะครับเลี่ยมจับขอบเงินนะครับผมเลี่ยมจับขอบเงินนะครับ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่แบบนี้ฮะ เลี่ยมจับขอบเงินเปิดหน้าเปิดหลังแบบโบราณนะครับ อันนี้เอา 1,200 บาทนะครับ มีอยู่4องค์นะครับแบบเลี่ยมจับขอบเงินนะฮะ แบบเลี่ยมจับขอบเงินนี่องค์ที่3นะครับ 1,200 บาทนะครับ อันนี้องค์ที่4ครับองค์ที่4นะครับ อันนี้ก็เอา1,200นะครับผม ต่อไปนะครับต่อไปสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะฮะ อันนี้ยกซุ้ม นาคนะครับผม ด้านหลังบุญนาคนะอันนี้เอา1,800นะครับ 1,800 บาทนะครับองค์ที่1นะครับ ต่อไปองค์ที่2ครับ 1,800 บาทครับ 1,800 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่3ครับ อันนี้ก็สวยนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ส่องดูเนื้อมันมากนะครับหนึกนุ่มแบบนี้เลยนะฮะ เอาองค์ละ1,800นะครับผมนะครับผม มีอยู่5องค์นี่องค์ที่3นี่องค์ที่4ครับผม อันนี้องค์ที่4ครับ 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทนะครับต่อไปองค์ที่5ครับนี่องค์ที่5ครับผม เนื้อสวยๆหนึกนุ่มแบบนี้เลยนะฮะ 1,800 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะฮะนี่ครับผมจตุรพิธพรชัยนะครับ เหรียญนี้ก็เอา800นะครับเป็นเหรียญทองแดงลมดำนะครับ อันนี้เหรียญที่2นะครับผมเหรียญที่2 800 บาทครับ ต่อไปเหรียญที่3นะครับจตุรพิธพรชัยมี3เหรียญนะฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเอาเหรียญละ800นี่เหรียญที่3นะครับ ต่อไปแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ เลี่ยมวินเทจเก่าโบราณนะครับผมเอา800นะครับ แล้วก็เหรียญนะครับ เหรียญยันมงกุฎพระเจ้าด้านหลังนะฮะ อันนี้หลังยันมงกุฎพระเจ้านะครับสภาพใช้หน่อย นะครับองค์นี้ก็เอา800 บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสมเด็จขี่สิงห์นะฮะ800 บาทครับผม ชุดหลวงพ่อกวยชุดนี้เอา800หมดเลยแล้วกันนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่ อันนี้แหวกม่านเนื้อดำนะครับมีจีวรหลวงพ่อนะครับ พิมพ์สวยคมชัดนะครับพิมพ์สวยคมชัด นะครับเอาองค์ละ800 บาทนะครับชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน นะครับดูให้ชอบนะครับผม ต่อไปก็เป็นเหรียญนะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับ นี่ครับผม นะครับอันนี้ก็800นะครับรุ่นฉลองศาลานะครับ หลวงปู่ทวดนว่านนะครับ2497นะฮะ เลี่ยมกรอบแบบเก่ามากเลย นะครับ นี่องค์ที่1ครับผม800ครับ ต่อไปองค์ที่2อันนี้ก็เอา800นะครับ องค์ที่3 2497นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ2497นะครับ เอา800 บาทครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน <coughs> แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับรูปหล่อปั๊มนะฮะ หลวงพ่อเดิมก็เอาองค์800แล้วกันนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับ ใต้ฐานก็มีรอยจานแบบนี้ฮะใต้ฐานมีรอยจานแบบนี้ นะครับ800 บาทครับองค์ที่1นะครับ ต่อไปองค์ที่2นะครับ นี่ครับเนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะฮะ ใต้ฐานมีรอยจานทุกองค์นะฮะ800ครับผมอันนี้องค์ที่2นะครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับ อันนี้องค์ที่3นะครับผม องค์นี้ก็เอา800 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่4ครับ อันนี้ก็สวยนะครับ สวยทุกองค์เลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นสิ่งสามขวัญนะครับ นี่ครับสิ่งสามขวัญหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับเก่าๆช้ำๆแบบนี้เลยนะฮะ ขาวจั๊วะนะฮะ 1,500ครับผมนี่ตัวที่1นะครับ อันนี้ตัวที่2นะครับนี่ตัวที่2นะครับ ชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนก็แอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้ 1,500นะครับ 1,500 บาทนะครับ นะครับนี่ตัวที่4นะครับ ต่อไปตัวที่5ครับนี่ตัวที่5นะฮะ เก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับ เอาตัวละ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับผม ต่อไปนะครับมาชมพระ สนิมแดงกันบ้างครับผม สนิมแดงนะครับสนิมแดงนี่เอาองค์ละ1,000พอนะครับ ราคาพิเศษครับผม องค์ที่1นี่นะครับเป็นพิมพ์เชียงแสนนะครับผม เชียงแสนนะครับ 1,000 บาทนะครับ พิมพ์ปกโพใหญ่นะครับเชียงแสน 1,000 นะครับองค์ที่1นะครับต่อไปองค์ที่2ครับ นี่ครับผม อันนี้ก็เอา1,000นะครับ 1,000 บาทนะครับชอบแอดไลน์มาได้เลยครับ0647561169นะครับต่อไปเป็นพระลีลานะครับอันนี้น่าจะทางสุพรรณนะครับ นี่น่าจะทางสุพรรณนะครับองค์นี้ก็เอา1,000นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นลพบุรีนะครับพระนารายณ์ปางปาฏิหาริย์ครับผม องค์นี้ก็ 1,000 บาทครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพระศรีศาสดาครับ ศรีศาสดานะครับกู่วัดใหญ่พิษณุโลกครับองค์นี้ก็ 1,000 บาทนะครับ นี่ครับผม พระร่วงประธานพรนะครับอันนี้ทางสุพรรณนะฮะน่าจะสุพรรณ นะครับ 1,000 ครับ นาคปกลพบุรีครับผม องค์นี้ก็1,000นะฮะ รูปไม่ชัดเจนยังไงก็แอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพระยอดขุนพลลพบุรีนะครับนี่ครับองค์นี้ก็เอา1,000นะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระฤาษีนะครับกูท่า ศรีสวัสดิ์นะครับกูเดียวกับพระท่ากระดานนะฮะ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับ นี่ครับ วังเพิ่มนะครับกูวังเพิ่มนะครับ องค์นี้ก็เอา 1,000 นะครับ ต่อไปนะครับ นาคปกลพบุรีครับ นาคปกลพบุรีสนิมแดงครับผมองค์นี้ก็ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับพระกรุนางตาท่าเรือสนิมแดงครับซุ้มล่มโพนะครับกรุนางตาท่าเรือนะครับองค์นี้ก็ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับผมกูวังเพิ่มครับองค์นี้กูวังเพิ่มนะครับ 1,000 บาทครับ ต่อไปนะครับอันนี้กูพระเจ้าตนหลวงครับผมกูวัดพระเจ้าตนหลวงนะครับเป็นพระยอดขุนพลนะครับ 1,000 บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้พระศรีศาสดานะครับผม องค์นี้ก็เอา1,000นะครับ รายการต่อไปนะครับผมอันนี้เป็น นาคปกลพบุรีนะครับนาคปกลพบุรีนะครับ องค์นี้ก็เอา 1,000 นะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระเชียงแสนครับผมนี่เชียงแสนพิมพ์ใบข้าวนะครับองค์นี้เชียงแสนพิมพ์ใบข้าวครับ 1,000 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นทวารวดีนะฮะทวารวดี องค์นี้ก็เอา1,000นะครับผม 1,000 บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาเลยนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0647561169นะครับต่อไปเป็นซุ้มเรือนแก้วนะครับ ซุ้มเรือนแก้วอยุธยาองค์นี้ก็ 1,000 บาทนะครับศิลปะสวยๆเลยนะฮะ อันนี้ทวารวดีนะครับผม 1,000 นะครับ ต่อไปนะครับยอดขุนพลนะฮะ ยอดขุนพลนะครับสนิมแดงครับผมอันนี้ก็เอา1,000นะครับผม นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ พระท่ากระดานครับ พิมพ์นี้ก็หายากนะครับท่ากระดานนะครับอันนี้ก็เอา1,000นะครับ ต่อไปนะครับ ยอดขุนพลนะครับองค์นี้ก็ 1,000 บาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ นี่ครับผม นะครับสนิมแดงชุดนี้เอา 1,000 นะครับต่อไปนะครับมาดูจอบหลวงพ่อเงินกันบ้างฮะ จอบหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพใช้หน่อยนะ สภาพใช้หน่อยนะครับผม สวยนะครับขึ้นเกล็ดกระดีสวยๆแบบนี้เลยนะครับจอบผมเปิดไว้องค์ละ1,000นะ 1,000 บาทนะครับอันนี้องค์ที่1ครับผมองค์ที่1นะฮะ นี่ครับ ต่อไปองค์ที่2ครับ นี่ครับขึ้นเกล็ดกระดีสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ อันนี้องค์ที่2นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนี้องค์ที่3นะครับ สภาพใช้หน่อยนะครับสภาพใช้นะครับ อันนี้องค์ที่3ต่อไปองค์ที่4ครับองค์ที่4นี่ก็สวยเลย น่าจะห้อยแบบไม่ได้ใส่กรอบนะครับ องค์ที่4นะครับ เจ้าของเขาเก็บแต่แบบมันๆแบบนี้เลยนี่องค์ที่5นะครับผม นะครับ1,000นะครับเปิดไว้ 1,000 นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่7นะครับ ต่อไปองค์ที่8ครับ เนื้อสวยๆมันๆแบบนี้อันนี้องค์ที่8นะครับผม ต่อไปองค์ที่9อันนี้องค์ที่9ครับผม นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0647561169นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปองค์ที่10ครับต่อไปองค์ที่10นี่ครับ ขึ้นเก็บคดีสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่10ครับผม นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กุมารทองเมืองพะเยาด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ